บ
ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้มาคุยให้ฟังแล้วก็มา
ครับ ครับ
เผยเคล็ดลับ
ใช่ครับ
ของนักลงทุนสถาบันเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าหลักคิดในการบริหารเงินของลูกค้าในมุมของเราเนี่ยเราใช้วิธี
ครับ ครับ
logic ยังไงบ้างอะคะ
คือในที่นี้คงคุยกันเรื่องของนักลงทุนสถาบันที่เป็นกองทุนรวมนะครับกองทุนหุ้นเนี่ยนะครับเวลาลงทุนก็มีสไตล์ในการลงทุนที่แตกต่างกันนะครับบางบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือเรียกสั้นๆว่ากองทุนเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นสไตล์การลงทุนแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
top down
อื ม
top down คือวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจวิเคราะห์ว่าอุตสาหกรรมไหนจะมาแรงแล้วก็ใช้เป็นปัจจัยในการตัดสินใจลงทุน
ค่ะ ไปเลือกหุ้น อือหือ
บางบางบ้านนะครับบาง fund house เนี่ยก็ใช้สไตล์การลงทุนแบบ bottom up คือเน้นไป
อืม
company visit เลือกเป็นรายบริษัทรายกิจการนะครับทำมากับคิดทบทวนว่าบริษัทไหนเป็นผู้ชนะในอุตสาหกรรมเป็นืต้นแล้วก็พิจารณาลงทุนนะครับ
ค่ะ อ ม ค่ะ
บางกองทุนก็อาจจะเป็นแนว trading ที่อาจจะมีปริมาณการซื้อขายที่เยอะนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะมีการทำการปรับหน้าพอร์ตบ่อยครั้งปรับตามสถานการณ์
อืม อือหือ
อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์การลงทุนของแต่ละกองทุนนะครับ
ค่ะ มีผลไหมคะกับนักลงทุนรายบุคคลที่เป็นลูกค้าของนักลงทุนสถาบันเนี่ยค่ะ
มีผลนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของลูกค้าก็ควรจะดูว่าเอ๊ะเราลงทุนในกองทุนเนี่ย fund manager ของเราเนี่ยเป็นสไตล์แบบไหน
อืม ค่ะ
และเป็นสไตล์แบบที่เราชอบหรือไม่นะครับ
ค่ะและอย่าง ซี ไอ เอ็ม บี Principal ล่ะคะเราเป็นสไตล์แบบไหนคะ
สำหรับ ซี ไอ เอ็ม บี Principal เนี่ยก็ชัดเจนว่าเป็นสไตล์แบบ bottom up นะครับในแง่ของเอ่อขั้นตอนการทำงานนะครับก็คือเราก็ทุกๆปีเราก็จะไป
อื ม ค่ะ
company visit เยี่ยมชมบริษัทนะครับโดยมากเราจะเจอกับผู้บริหารเจ้าของกิจการนะครับหรือว่าเป็น
อืม
ซี อี โอ นะครับเป็นผู้ถือหุ้นหรือ
ค่ะ
ซี อี โอ หรือหรือหรือผู้บริหารเนี่ยนะครับเข้าไปก็ไปแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็พยายามไป
อือฮึ
หานะครับว่าบริษัทที่เป็น rising star หรือเป็นบริษัทที่มีแนวโน้มการเติบโตที่ดีมีการบริหารจัดการที่ดี
ค่ะ อือฮึ
นะครับ และจะดีอีกอันหนึ่งคืออาจจะเป็นบริษัทที่ยังไม่ได้รับความสนใจมากนักจากนักลงทุนทั่วๆไปนะครับเพราะว่าก็อย่างง่ายๆคือถ้าสนใจกันแล้วมากๆราคาก็มักจะสูงนะครับหลังจากศึกษาเชิงคุณภาพแล้วเราเจอแล้วว่า
อืม ค่ะ สูง
บริษัทไหนคือบริษัทที่ เราเชื่อว่าเป็นบริษัทที่ดีเนี่ย
ค่ะ
เราก็นำมาวิเคราะห์ทำ projection นะครับว่าแนวโน้มตัวเลขงบการเงินเติบโตจะเป็นอย่างไรนะครับในแง่
อืม
ซี ไอ เอ็ม บี Principal เนี่ยเรามีออฟฟิศนะครับมีทีม Fund Manager ที่ทำแบบนี้นะครับอยู่ทั่วอาเซียน
ค่ะ อืม
ซี ไอ เอ็ม บี ก็จะมีในมาเลอินโดนีเซียนะครับในสิงคโปร์เป็นต้นเราก็จะมาแชร์กันว่า
ค่ะ
อย่างเช่นอาทิตย์นี้เราไปเจอบริษัทที่ทำด้านเทคโนโลยี
อือฮึ
วางระบบโครงข่ายเทคโนโลยีเราก็จะไปถามว่าอ่ะแล้วบริษัทแบบเดียวกันที่มาเลเนี่ยเป็นยังไง
เป็นยังไง
ก็จะได้มุมมองจากต่างชาติจากนักลงทุนต่างชาติด้วยว่าเอ๊ะบริษัทชนิดนี้เนี่ย บริษัทชนิดอุตสาหกรรมเดียวกันประเทศไหนดีที่สุดนะครับเพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าในแง่ของอาเซียนก็มีผลอีกหน่อยก็เปิดเสรีกันก็มีโอกาสที่จะมีคู่แข่งที่มาจากต่างชาติด้วย
ค่ะ เปรียบเทียบกันเลย ค่ะ อืม
หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการว่าพอเลือกแล้วว่าใช่ก็เข้าสู่กระบวนการลงทุนเอาเข้าคณะกรรมการลงทุนแล้วก็ตัดสินใจลงทุนนะครับ
อืมดูตัวหุ้นเป็นหลัก
ครับ
นะคะ แล้วเราสนใจภาพแวดล้อมเศรษฐกิจโลกอุตสาหกรรมนั้น วัฏจักรหรือแม้แต่ทิศทางของประเด็นที่เกิดขึ้นในบริบทอื่นๆด้วยไหมคะ
ครับ สนใจนะครับก็คือต้องไม่ต้องยอมรับว่าเอ่อเราจะดูแต่บริษัทอย่างเดียวคงไม่ได้ก็คงจะต้องดูติดตามสถานการณ์แวดล้อมนะครับคือไม่ใช่ว่า
ค่ะ อือฮึ
bottom up แล้วเราจะ bottom up อย่างเดียวแต่ว่า bottom up เนี่ยเป็นเหมือนกลยุทธ์หลักเป็นสไตล์หลักของเรานะครับเป็นแหล่งที่มาของผลตอบแทนที่ดีที่ผ่านมาเป็นตัวหลักแต่ก็ต้องใช้ใช้การทำ
อืม ค่ะ ค่ะ
top down เนี่ยการดูเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งบริบทของของการเมืองก็ด้วยเศรษฐกิจนะครับก็ต้องเอามาวิเคราะห์ประกอบกันนะครับแล้วก็ต่างประเทศก็ก็มีผลนะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ อืม แล้วเวลาเราเลือกกองทุนที่จะนำเสนอให้กับนักลงทุนนะคะในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีทั้งกองทุนหุ้นตราสารหนี้กองทุนผสม
ครับ ครับ
หรือกองทุนต่างประเทศเนี่ยเราใช้ประเด็นปัจจัยไหนในการประกอบการตัดสินใจบ้างคะ
คือสำหรับนักลงทุนนะครับผมแนะนำว่าให้จัดพอร์ต
อืม
อันนี้จะพูดเสมอว่าเอ่ออย่าลงทุนแบบว่าช่วงนี้เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ไม่ลง
ค่ะ
การลงทุนคือเรื่องของการจัดพอร์ตให้เหมาะสมแล้วก็ลงทุนเป็นระยะยาว
อือฮึ
พอร์ตเนี่ยนะครับก็ใช้หลักง่ายๆว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า core กับ satellite
ค่ะ
core คือสินทรัพย์หลัก
อือฮึ
นะครับสำหรับนักลงทุนไทยสินทรัพย์หลักก็คงไม่พ้นสินทรัพย์ไทยอย่างเช่น
อือฮึ หุ้นไทย
เงินฝากไทยตราสารหนี้ไทยหุ้นไทยและจะมีเสริมมาสินทรัพย์หลักบางตัวอย่างเช่นพวกกองอสังหาหรือหุ้นกู้นะครับอันนี้คือสินทรัพย์ไทยๆเนี่ยก็คือสินทรัพย์หลักนะครับ
อืม ค่ะ อื มเป็นคอ
เพราะฉะนั้นเป็น core เป็น core เนี่ยควรจะมีการลงทุนไว้ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าบางช่วงอาจจะปรับเพิ่มน้ำหนักลดน้ำหนักตามความเหมาะสมื
ค่ะ อ ม
นะครับไม่ใช่ว่าสมมุติบอกช่วงนี้ชอบหุ้นไทยก็เต็มที่กับหุ้นไทย
ไม่ได้
พอช่วงนี้บอกไม่ชอบแล้วก็ปิดพอร์ตปิดทุกอย่างแล้วก็เลิกลงทุนไปเลย
อือฮึ
นะครับอันนั้นไม่น่าจะเป็นวิธีที่จะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีระยะยาวและบ่อยครั้งเนี่ยนะครับที่
ค่ะ
ในภาวะจริงก็คือเวลาตลาดปรับตัวลงแรงๆเราก็เสียกำลังใจพอเสียกำลังใจก็บอกว่าเลิกลงทุนพอเลิกลงทุนไปตลาดก็กลับขึ้นมา
เป็นโอกาสด้วยซ้ำ <laughs> ค่ะ อือฮะ
พอกลับขึ้นมาก็บอกว่ามันขึ้นมาแล้วบางทีก็เรียกตกตกรถไฟบ้างนะครับจริงๆนั้นอันนั้นไม่ใช่การจัดพอร์ตอันนั้นก็คือการแบบว่าให้ตลาดเนี่ยมันอารมณ์ของตลาดเนี่ยมาครอบงำการลงทุนของเรา
สุดท้ายก็เลย อือฮึ อืม
นอกเหนือจากส่วน core ที่เล่าเมื่อสักครู่คือ satellite
ค่ะ
satellite คือลงทุนส่วนเพิ่มด้วยจุดประสงค์สองอย่างคืออาจจะเพื่อกระจายความเสี่ยงก็ดีหรือการเพิ่มผลตอบแทน
ค่ะ อือฮึ
นะครับเช่นปัจจุบันเนี่ยที่นิยมกันมากก็คือการลงทุนในต่างประเทศนะครับก็ต้องมาดูว่าในภาวะแบบนี้เนี่ยประเทศไหนกลุ่มกลุ่มไหนที่น่าสนใจเป็นหุ้นสไตล์ไหนหรือเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ หลังจากเราได้หุ้นที่น่าสนใจดูสถานการณ์แวดล้อมแล้วนะคะแล้วก็ดูเรื่องของบริบทของการจัดพอร์ตแล้ว
ครับ ครับ
วิธีในการเข้าไปลงทุนในหุ้นแต่ละตัวของเราเนี่ยนะคะเราก็ต้องมีเรื่องของการดูราคาด้วยใช่ไหมคะเราพิจารณาไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ คือสำหรับ ซี ไอ เอ็ม บี Principle ก็จะมีหลักคิดที่ชัดเจนนะครับว่าในกระบวนการเลือกจะลงทุนสักหนึ่งบริษัทเนี่ย
อือหือ
เราอยากได้อย่างน้อยสามองค์ประกอบองค์ประกอบแรกก็คือพื้นฐานที่แข็งแรง
ค่ะ
ซึ่งการได้มาซึ่งพื้นฐานที่แข็งแรงเนี่ยเล่าไปแล้วเมื่อสักครู่ก็คือ
อืม bottom up
การไป company visit การไปแลกเปลี่ยนมุมมองกับ regional พอเราเจอแล้วบริษัทที่แข็งแรง
ค่ะ
อันที่สองคือ valuation หรือมูลค่าที่เหมาะสม นะครับเป็นบริษัทที่แข็งแรงเนี่ยเรากรองมาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้จำนวน
อืม ค่ะ ไว้หน้าตักก่อน
เยอะระดับหนึ่งแล้วก็มาดูว่าตัวไหนเนี่ยมันควรจะมีระดับราคาที่เหมาะสมของเขา
อือหือ
เอ่อเรามองสิ่งที่เรียกว่า margin of safety ก็คือมองว่าถ้าระดับราคาเหมาะสมสมมติบอกอยู่สิบบาท
ค่ะ อ่าฮะ
เราก็อยากจะลงทุนที่ต่ำกว่าสิบบาทระดับหนึ่งอาจจะสัก เจ็ดแปด บาทนะครับก็อย่างน้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้
อืม
upside ด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็เติบโตไปตามการเติบโตของกิจการนะครับ
ค่ะ อือหือ
นอกจากนั้นเนี่ย มี พื้นฐานแข็งแรงราคาเหมาะสมอันสุดท้ายคือเรื่องของความคาดหวังนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยมันอาจจะฟังแล้วเข้าใจยากแต่บางครั้งเนี่ยเราพยายามจะหาบริษัทที่
ค่ะ
ตลาดอาจจะมีความคาดหวังที่เราเชื่อว่าคาดเคลื่อนเช่น
อืม
เราเชื่อว่าเขาดีแน่แต่ตลาดกลับ
มองว่า
มองไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนั้นมันก็เป็นโอกาสของความคาดหวังหรือยกตัวอย่างเช่นอีกอีกแง่มุมหนึ่งของเรื่องความคาดหวังคือเราอาจจะมองหาบางบริษัทที่ตลาดไม่ได้ให้ความสนใจ
อื ม ค่ะ อือหือ
และเราเชื่อว่าเขามีดี เราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยตลาดจะมาให้ความสนใจกับบริษัทนี้
อืม
ครับก็เพราะฉะนั้นสามอย่างคือ
อาจจะเป็นเพชรในตมก็ได้ พื้นฐาน
พื้นฐาน
มูลค่า
มูลค่าเหมาะสมแล้วก็ความมีความมีโอกาสที่จะได้รับความความคาดหวังในเชิงบวกในอนาคต
สามประเด็นหลัก
ใช่ครับ
ในการเลือกลงทุนในหุ้น
ครับ
ความแตกต่างระหว่างวิธีการลงทุนของนักลงทุนสถาบันอย่างคุณเจษฎาเนี่ยนะคะกับนักลงทุนรายบุคคลมองว่าอะไรที่มีความต่างกันบ้างคะ
ครับ คือในแง่ของนักลงทุน รายบุคคลนะครับก็คือ ไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ว่าบ่อยครั้งที่ผมเห็นว่าเนี่ยการลงทุนเนี่ยมาจากการฟังคำแนะนำ
อืม
นะครับฟังคำแนะนำคือฟังจากคนอื่นอย่างเช่น
ค่ะ
มีเพื่อนที่รู้จักเขา
บอกว่าบอกว่า
เขาบอกว่าให้ลงทุนหุ้นบริษัทนี้
อือฮึ
นะครับอันนี้ที่ผมได้ยินมาเยอะแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ผมยอมรับว่ามีนักลงทุนส่วนบุคคลจำนวนมากที่มีความรู้ความสามารถสูงๆนะครับในบ้านเรามีเยอะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะครับสิ่งสำคัญก็คือ อันนึงที่นักลงทุนที่อาจจะยังไม่ได้มีมุมมองของตัวเองนะครับถ้าอยากจะเป็นนักลงทุนที่ลงทุนด้วยตัวเองเนี่ยควรจะอย่างแรกคือมีมุมมองซึ่งอาชีพ
อืม
Fund Manager หรือกองทุนเนี่ย Fund Manager จะต้องมีมุมมองไม่ว่าจะเป็นสไตล์แบบไหนที่เราข้างต้นจะเป็น
ค่ะ
Top down bottom up trading เนี่ยต้องมีสไตล์แล้วก็มีมุมมองในการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเป็นท่านท่านจะเป็นนักลงทุนส่วนบุคคลและอยากเป็นนักลงทุนที่เก่งเนี่ยอย่างแรกควรจะหาสไตล์ให้เจอก่อนว่าเอ๊ะแล้วตัวเราเนี่ยความถนัดเราน่าจะเป็นแบบไหน
อือฮึ ของตัวเองก่อน อือฮึ ค่ะ อือฮึ
นะครับลองค้นคว้าดูแล้วลองทดสอบตัวเองดูว่าเราเนี่ยเป็นนักลงทุนสไตล์ไหน
ค่ะ
พอเจอสไตล์ที่เราทั้งทำผลงานได้ดี
อืม
นะครับแล้วก็ ทำให้เรา happy ด้วยลงทุนแล้วต้อง happy นะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าคุณบอกคุณชอบสไตล์ trading แต่พอไปเทรดจริงๆแล้วเนี่ยมันรู้สึก
เครียด
เครียด
อืม
พอขึ้นก็เครียดลงก็เครียดก็อาจจะไม่ใช่สไตล์คุณก็อาจจะเป็นสไตล์
ค่ะ
value ที่เหมาะกับการเลือกหุ้นรายตัวมากกว่า
อื
นะครับพอคุณเจอเชื่อว่าผมเชื่อว่าทำอะไรเนี่ยถ้าทำในสไตล์แบบที่เราชอบเนี่ยมันมักจะให้ผลลัพธ์ที่ดีถ้าเราเจอแนวทางที่ใช่ของเรามีวิวของตัวเราเองก็เชื่อว่าจะประสบความสำเร็จการลงทุนแน่นอนครับ
ม ค่ะ อืมรู้สไตล์การลงทุนแล้วก็ลงทุนแล้วมีความสุขด้วยนะคะประสบการณ์การลงทุนที่ผ่านมาทำให้เรามองตลาดได้ขาดขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วตลาดเนี่ยเป็นอะไรที่ยังไงก็คาดเดาได้ยากแล้วก็เราจับจังหวะได้ไม่ทันอยู่ดีอะค่ะ
ครับ ครับ ก็จากที่ทำงานใน field กองทุนมาระยะใหญ่เนี่ยนะครับก็มันมีผลนะครับว่า ได้เจอใน cycle นะครับจริงๆเจอมาตั้งแต่สมัยต้มยำกุ้งนะครับแล้วก็มาเจอแฮมเบอร์เกอร์
ค่ะ อือฮึ
มาเจอวิกฤตเรื่องกรีซ
อือฮึ
เจอวิกฤตการเมืองในประเทศหลายครั้งนะครับคือมันมีผลค่อนข้างมากก็คือถ้าเรารู้ว่า
ค่ะ
value ของสิ่งที่เราลงทุนอยู่ที่ไหน
อืม
เวลามันมีปัจจัยต่างๆเข้ามากระทบเนี่ยเราก็มองออกว่าปัจจัยนั้นเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่มันกระทบต่อพื้นฐานของของตัวหุ้นจริงๆหรือมันเป็นควรจะเป็นแค่ปัจจัยระยะสั้นผมยกตัวอย่างนะครับวิกฤตเศรษฐกิจสองรอบที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ต้มยำกุ้งปี สี่สิบ เนี่ยมันเกิดที่ประเทศไทยนะ
ค่ะ
เรามีการลดค่าเงิน
อือฮึ
เรามีปิดไฟแนนซ์ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถามว่าการฟื้นตัวหลังจากวิกฤต สี่สิบ ทำได้ใช้เวลานานถูกไหมครับเพราะมันเข้าสู่มันกระทบต่อพื้นฐานจริงๆของของเศรษฐกิจ
อือฮึ เศรษฐกิจ
ถ้ามาดู ศูนย์แปด ศูนย์แปดเนี่ยมันเกิดที่อเมริกา
ค่ะ
ถามว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัทไหนในไทยแบงก์ในไทยที่ล้มแบบแบบปี สี่สิบ มันก็ไม่ได้มีแบบนั้น
ไม่มีค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการฟื้นตัวเนี่ยทำได้ค่อนข้างเร็ว
อือฮึ
นะครับตามพอเศรษฐกิจโลกเราก็ฟื้นตัวนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าจากการที่เจอเหตุการณ์มาจำนวนมากอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำให้ทำคือศึกษาประวัติศาสตร์
ค่ะ
ประวัติศาสตร์นี้สอนเราได้เยอะนะครับบางครั้งได้ดีพอๆกับตำราหรือทฤษฎีเลยคือเข้าใจประวัติศาสตร์ว่าพอเกิดเหตุแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนี่ย
อื ม ภาพตลาดจะเป็นยังไง
ผลลัพธ์อ่าภาพตลาดเป็นยังไงพื้นฐานปรับไปยังไงครับ
ค่ะทีนี้ถ้าถามถึงประสบการณ์การลงทุนที่ผ่านมาก็แน่นอนอย่างรายบุคคลเนี่ยก็มีโอกาสพลาดด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ในมุมของนักลงทุนสถาบันเองล่ะคะเคยเลือก เลือกหุ้นพลาดลงทุนผิดพลาดบ้างหรือเปล่าแล้วก็ปรับทัศนคติหรือว่าทำยังไงกับสิ่งที่เราเลือกผิดไปบ้างอะคะ
ครับเรื่องการความผิดพลาดนี่มันเป็นธรรมชาติของของมนุษย์อยู่แล้วของทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้จากมันได้มากแค่ไหนมากกว่านะครับสมมุติอย่างสไตล์ของ
ทุกคนใช่ค่ะ อือฮึ
ซี ไอ เอ็ม บี Principal ที่เป็น bottom up ใช่ไหมครับเราก็ต้องพยายามหาหุ้นพื้นฐานดี
ค่ะ อืม
ในในส่วนเวลา company visit เราก็จะต้องฟังผู้บริหารเราต้องพยายามดูว่าธรรมาภิบาลเป็นอย่างไร
อือฮึ
บริษัทจะเติบโตแค่ไหนกำไรถ้าเกิดไม่อยู่ในบริษัทมันก็ไม่ส่งผลกลับมาที่ราคาหุ้นนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยระยะสั้นวิ่งตามข่าวระยะยาววิ่งตามกำไรแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปศึกษาเนี่ยบางครั้งเราก็เจอเหมือนกันว่าเออเราคุยกับผู้บริหารแล้วเราก็เชื่อว่ามันจะมีแนวโน้มเติบโตดีผู้บริหารก็อาจจะบอกถึงทิศทางการเติบโตระยะยาวซึ่งฟังดูมีความน่าเชื่อถือสูงมากนะครับแล้วเราก็ตัดสินใจลงทุนก็มีแต่ถึงเวลามันอยู่ที่เรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
deliver ด้วยนะครับเพราะว่าพูดมันง่ายกว่าทำใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วต่อให้ทำก็ยังง่ายกว่าการได้มาซึ่งผลลัพธ์อย่างที่พูดใช่ไหมครับ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นพอนานเข้านานเข้าเราก็จะรู้จักว่าอันบางครั้งเราอาจจะเจอว่าเออถึงเวลาทำไม่ได้ไม่ deliver นะครับเราก็เรียนรู้เอาไว้หรือแม้กระทั่งเออ
ค่ะ อือฮึ
เรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยยิ่งปีปีหนึ่งเนี่ยทีมงานเราเจอบริษัทเป็นร้อยร้อยบริษัทเพราะฉะนั้นมันเหมือน
ค่ะ
learning curve ที่ค่อยๆสั่งสมมาเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเจอว่าอ๋อแบบนี้เนี่ยเราอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนเราก็เก็บเอาไว้เก็บเป็นความรู้เอาไว้เป็นองค์ความรู้ไว้แล้วก็เรียนรู้ว่าจะไม่ไม่ไม่ผิดในมุมเดิมอีก
ค่ะ พลาดอีก อือฮึ
นะครับตราบใดก็ตามที่ทำแบบนั้นได้เนี่ยมันก็จะทำให้การตัดสินใจเราดีขึ้นเรื่อยๆนะครับคือเรียกว่าเรียนรู้จากความผิดพลาด
อืม ค่ะ
ครับ
อยากฝากแง่คิดในมุมของนักลงทุนสถาบันนะคะให้กับนักลงทุนรายบุคคลไปปรับใช้ในการลงทุนของตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็มีอยู่ สองสาม ประเด็นนะครับก็เรื่องแรกก็คือหาสไตล์ของเราให้เจอนะครับว่าอย่างที่เราให้ฟังข้างต้นว่าเราชอบแบบไหนเราทำแล้วทำแบบไหนแล้วทำได้ดีนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ และมีความสุขด้วย
และมีความสุขด้วยนะครับอันอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือในการลงทุนเนี่ยในแง่ของความอีกอันนึงที่ต้องฝึกคือฝึกความอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นไทยต้องยอมรับว่าความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับผมก็มีคนรู้จักรอบรอบข้างที่ลงทุนในหุ้นแล้วก็รู้สึกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ผันผวนไปตามตลาดนะครับเพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่จะต้องฝึกก็คือฝึกตัวเราเองฝึก
ค่ะ ความอดทน
ความ ความมั่นใจในการลงทุนเรารู้ว่าเราเชื่อในอะไรแล้วก็รู้ไม่หวั่นไหวมากไปกับตลาดนะครับก็อันนี้ก็เป็นสองหลักแง่คิดที่ที่ที่อยากจะฝากเอาไว้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ สไตล์การลงทุน
ลงทุนเนี่ยนะครับ เราต้องรู้ถ้าจะลงทุนเองเราต้องมีความรู้ที่ครบ นะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนนะครับเป็น trading คุณก็ต้องรู้ว่าจะเทรดยังไงต้องรู้อะไรบ้างถึงจะเทรดได้ดีเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ
คุณต้องขวนขวายหาความรู้แล้วก็รู้ให้มากพอนะครับยิ่งรู้มากกว่าเนี่ยยิ่งได้เปรียบแน่นอน
อืม